ม.รังสิตนะคะ คิดว่า จำนวนของนักศึกษาที่จะเข้ามาเรียนที่เนี่ยค่ะ แต่ละปีมันจะมีไม่เท่ากันหรอก มีเยอะมีน้อยตัวเลขต่างกัน อะไรบ้างที่ส่งผลกับจำยอดหรือจำนวนนักศึกษา ง่ายๆก็คือเราคิดว่ามีเหตุผลอะไรบ้างล่ะ ที่จะส่งผลต่อการเลือกเรียนที่นี่ ตอนนี้สมมติว่าอยากจะพยากรณ์และปีหน้านะคะ จะมียอดเด็กเข้ามาสมัครเท่าไหร่ เราคิดว่ามันมีสาเหตุอะไรบ้างที่เด็กจะเข้ามาเรียนที่นี่เยอะหรือเข้ามาเรียนที่นี่น้อย ตอนนี้สิ่งที่เราศึกษาเนี่ยมันคือตัวแปรอย่างหนึ่ง แต่ว่ามันมีอย่างอื่นที่ส่งผลต่อยอดของเด็กถูกไหมคะ เราคิดว่ามีอะไรบ้างที่เป็นสาเหตุอะไรที่เป็นตัวแปรต้นบ้าง เราไม่มีเหตุผลในการเลือกเรียนที่นี่เลยเหรอ มีไหมจำนวนหลักสูตรใช่ไหมว่ามันมีกี่คณะแต่ละคณะมีหลักสูตรอะไรบ้างอ่ะส่งผลต่อการเลือกตัดสินใจ มีอะไรอีกคะ เราคิดว่าของเราเนี่ยเลือกสาขาก่อนอันดับแรกว่าเราอยากเรียนสาขาอะไรเนี่ยเหรอคะ ใช่เหรอ ใช่ไหมอ๋อใช่บางคือบางคนก็สภาพเหมือนแบบ ถูกเขาหลอกแบบเดินขึ้นไปตึกหนึ่งจ่ายสามร้อยแล้วก็เดินงงอยู่แล้วก็ คนที่คณะบริหารก็น้องมาทางนี้โต๊ะนี้เสร็จแล้วเราก็ฟังฟังอ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปถ่ายรูปจ่ายค่าเทอมเนี่ยเราเรียนมาจนถึงทุกวันนี้บางคนยังเป็นแบบนั้นอยู่ มีอะไรอีกคะ อีกเรื่องหนึ่งที่เรา มันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเราแหละชื่อเสียงเหรอเราไม่ได้คิดถึงเรื่องค่าทงค่าเทอมอะไรอย่างเงี้ยเลยเหรอ ค่าเทอมมีไหม มี หรือว่าอะไรระยะทางมันใกล้มันไกลเดินทางสะดวกไหมใช่ไหมคะชื่อเสียงถ้าเทียบกับมหาวิทยาลัยเอกชนด้วยกันนะนะคะอ่ะ มีหลายอย่างใช่ไหมคะอ่ะไอสิ่งที่ยกตัวอย่างมาเป็นตัวแปรระหว่าง independent หรือ dependent variable ตัวแปร x หรือ y ที่พูดกันเมื่อกี้ ทั้งค่าเทอมทั้งหลักสูตรทั้งระยะทางทั้งรายวิชาเป็นตัวแปร x ถูกไหมคะเพราะเราอยากรู้เรื่องเดียวคืออะไรคะยอดของนักศึกษาว่ามันจะมีเท่าไหร่แต่มันมีหลายอย่างมากเลยที่ส่งผลกับยอดถูกไหมคะไม่ว่าจะเป็นค่าเทอม หลักสูตร นะคะ หรืออะไรบางคนก็เรื่องของ คนที่เรียนไปแล้วมีการประสบความสำเร็จในอาชีพมากน้อยแค่ไหนมีคนรับเข้าทำงานเยอะแค่ไหนใช่ไหมคะ อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องเข้าใจเนาะเราต้องเข้าใจนะคะว่าอะไรคือ x อะไรคือ y เพราะว่าอันนี้ถ้าเราเลือก x กับ y ผิดจบข่าว จบข่าวอาจารย์ก็ไม่ตรวจนะจบจบเลยทำอะไรไม่ได้แล้วนะคะเลือก x กับ y ผิดเนี่ยค่ะ simple regression มี x หนึ่งตัว y หนึ่งตัวนะคะเนี่ย อธิบายความสัมพันธ์นะคะระหว่างตัวแปรต้นกับตัวแปรตามแต่เราต้องรู้ก่อนนะคะว่าสิ่งที่เราคิดว่ามันส่งผลเนี่ยมันส่งผลจริงไหมนะคะโดยเราต้องหาค่าที่เราเรียกว่าสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์ นะคะ correlation coefficient ออกมาก่อนนะคะเราต้องหาค่าตัวนี้ตัวนี้สัญลักษณ์ตัวย่อว่าค่า R นะคะเราต้องหาก่อนว่า เราคิดว่า x มันส่งผลกับ y เราก็ต้องมาพิสูจน์ก่อนว่า x ส่งผลหรือมีความสัมพันธ์กับ y จริงๆนะคะแล้วหลังจากที่ค่าตรงนี้มันบอกแล้วว่า x กับ y สัมพันธ์กันเราถึงจะไปสร้างสมการเพื่อที่จะทำนายหรือพยากรณ์ลักษณะของความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นมีทั้งแบบในเชิงเส้นตรงหรือเป็นรูประฆัง นะคะ เราจะเรียนในรูปแบบที่ความสัมพันธ์เป็นเส้นตรงนะคะความสัมพันธ์แบบเส้นตรงมีสองทิศทางที่เกิดขึ้น ถ้าแบบนี้ก็คืออะไรคะความสัมพันธ์ระหว่าง x กับ y ไปในทิศทางเดียวกันนะคะถ้า x เพิ่มขึ้น y ก็ เพิ่มขึ้นด้วยถ้าแบบนี้ก็คืออะไรคะ x ลด y เพิ่ม x เพิ่ม y ก็จะลดลงตรงกันข้ามนะคะในลักษณะของความสัมพันธ์อันนี้เป็นเชิงเส้นนะเป็นความสัมพันธ์แบบเชิงเส้นก็คือเป็นลิเนียร์นะคะ เราไม่เรียนความสัมพันธ์ของ x กับ y ในรูปแบบที่เป็น เป็นโค้งในรูปแบบระฆังคว่ำหรือระฆังหงายนะคะเพราะฉะนั้นสมการที่ใช้มันจะพิสูจน์หรือทำนายได้ว่า x กับ y สัมพันธ์กันแบบไปในทิศทางเดียวกันหรือทิศทางตรงกันข้ามกันนะคะ อ่ะเราก็ใช้ความ ใช้สมการเส้นตรงนั่นแหละค่ะเข้ามาแก้สมการนะคะเข้ามาพยากรณ์นะคะหน้าตาสมการคล้ายกับบทที่แล้วแต่ว่า ค่าตัวแปรต่างกันสัญลักษณ์ต่างกันความหมายต่างกันนะคะเมื่อกี้เราบอกว่าเราจะต้องหาค่าค่าหนึ่งก่อนใช่ไหมคะเราเรียกว่าสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์นะคะ เราต้องรู้ก่อนว่า x กับ y เนี่ยมันมีค่าความสัมพันธ์กันจริงๆมันสามารถส่งผลถึงกันได้นะคะ โดยค่าที่เราได้ถ้าเราใช้สมการนี้นะคะเราจะใช้สมการนี้ในการหาค่าความสัมพันธ์ระหว่าง x กับ y ถ้าค่า r นะคะออกมา อยู่ระหว่าง ศูนย์จุดเจ็ด ถึง หนึ่ง หรือ ลบ ศูนย์จุดเจ็ด ถึง ลบ หนึ่ง ถือว่า x กับ y มีความสัมพันธ์กันนะคะ เราต้องได้ค่าอยู่ถ้าเป็นบวกหรือเป็นลบ บวกกับลบบอกอะไรเราคะบวกกับลบน่าจะบอกอะไรเราได้การที่มันมีเครื่องหมาย เมื่อกี้เราบอกว่าความสัมพันธ์ของ x กับ y เราจะเรียนในรูปแบบของเส้นตรงมีสองทิศทางถูกไหมคะ ไปในทางบวกไปในทางเดียวกัน กับไปในทิศทางตรงกันข้ามกัน บวกกับลบก็พอบอกเราได้ว่าถ้าเป็นบวกมันน่าจะเป็นไงคะน่าจะทิศทางแบบเดียวกันถ้าเป็นลบทิศทางของความสัมพันธ์ระหว่าง x กับ y ก็ตรงกันข้ามกันนะคะ อ่ะทีนี้มีสองตัวนะคะที่เราจะต้อง ไม่พลาดนะคะ เหมือนเคยถามแล้วล่ะ แต่ก็จะถามอีกรอบ เทอมนี้ มันมีความประหลาดอย่างหนึ่งเกิดขึ้น สำหรับการเรียนไม่รู้เป็นวิชาอื่นนะ ปกติ คนที่เลือกเรียนกลุ่มเช้าจะเป็นเด็กที่ ค่อนข้างตั้งใจเรียน กลุ่มเช้าเช้าคือเก้าโมง ถ้าวิชานั้นมีเก้าโมงกับเที่ยง นั่นหมายความว่าเด็กเช้าอ่ะจะเป็นเด็กที่ตั้งใจเรียน ถ้าวิชานั้นมีเที่ยงกับบ่ายสามก็คืออันแรกอะวิชาแรกก็คือเที่ยง แล้วบ่ายสามก็จะเป็นอีกแบบนึง แต่เทอมนี้ที่อาจารย์เจอก็คือเช้าเนี่ยเหมือนเอาบ่ายสามหรือเอาคาบที่สองอะไปใส่อยู่ในตอนเช้าทั้งหมด อย่างอันเนี้ยก็คือตั้งใจ ไม่รู้ไอ้ตอนเช้าอ่ะแย่มาก เป็นแบบอีกแบบไม่ได้แล้วก็ไม่ฟัง ไม่ได้ไม่ได้นั่งฟังไม่ได้เงียบอะไรแบบนี้ ส่วนแพคเกจจิ้งก็เหมือนกัน ตอนเช้ากับตอนบ่ายสามก็คนละเรื่องเหมือนกัน บ่ายสามก็แบบเหมือนจะหมดแรง บางคนเรียนทั้งวัน แสดงว่ามันติดวิชาอื่นใช่ไหม หมายถึงว่าถ้าอย่างเงี้ยก็คือสิ่งที่ คิดได้ก็คือวิชาอื่นมันเลือกไม่ได้ หมายถึงว่ามันจำเป็นต้องไปเรียนตอนเช้า เช่นภาษาอังกฤษหรืออะไรก็ตามที่เป็นวิชาข้างนอกที่มันเป็นบังคับ จะต้องฟิกที่เด็กตอนเช้า ไม่งั้นสภาพพวกเราไม่ใช่แบบนี้หรอก ไม่ใช่ เพราะว่าอาจารย์จะไม่ชอบสอบ หมายถึงว่าคนสอบทุกคนอ่ะ พอเจอคาบที่สองอ่ะของแต่ละวิชา คนเรียนมันจะเป็นอีกแบบนึง เราเข้าใจไหม เราอยู่ในห้องที่แบบ คนก็มีคนคุยอยู่ข้างหลังตลอดเวลาหรืออะไรเงี้ย เรารำคาญไหม ไม่อะค่ะ ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่ หนูไม่ได้ยินเลยนะ ตรงนี้ไม่ได้ยิน แต่อาจารย์อยู่หน้าห้องนี้ได้ยิน เออ ก็ ก็ดีนะ แต่คืออันนี้คือชมห้องนี้นะ ห้องตอนเช้านี่แบบ สูดหายใจตอนเปิดประตู ฮึบ ทีนึง แล้วก็เปิดประตูเข้าไปค่ะ ยิ้มไปสักพักหนึ่งก็เริ่มยิ้มไม่ค่อยออกเท่าไหร่ อ่ะ อันนี้ยังโอเค อันนี้ห้องนี้ยิ้มได้อยู่ อ่ะ ต่อนิดนึง อันนี้เหมือนกันไหมคะ สองตัวนี้เหมือนกันไหม ไม่เหมือนนะ ไม่เหมือนนะคะ ตรงนี้ต้องทำอะไรคะ หา x กำลังสองให้เสร็จเรียบร้อยแล้วทำอะไรคะ บวกกันก่อน ส่วนตรงนี้ทำอะไรคะ หาผลบวกของค่า x ทั้งหมด แล้วค่อยเอามายกกำลังสอง อย่าผิดนะ นะคะ อย่าผิดนะคะ มันไม่เหมือนกันเนาะ มันต่างกันนะคะ ซิกมา x ยกกำลังสองก็คือเป็นผลรวมของค่า x ที่เราหาได้ ไม่รู้เราจะมีข้อมูลทั้งหมดเท่าไหร่ ถ้าเรามีห้าปี ก็คือข้อมูลที่เป็น x ยกกำลังสอง ห้าปีบวกกัน ส่วนอันนี้ก็คืออะไรคะ x ธรรมดาเฉยๆนะคะ ข้อมูลที่มีอยู่บวกกันให้เสร็จแล้วค่อยเอามายกกำลังสองอีกทีหนึ่ง y ก็เหมือนกันนะคะ อ่ะ ส่วนสมการที่เราจะใช้ทำนายนะคะ ปกติเวลาที่เราเก็บข้อมูลนะคะ เรื่องที่เราอยากรู้เนี่ย เราอยากเก็บข้อมูลทั้งหมด ทั้งหมด เช่นเราอยากรู้ว่านักศึกษาสาขาโลจิสติกส์เนี่ยมีความพึงพอใจต่อการเรียนหลักสูตรที่นี่ไหมนะคะ มีกี่ร้อยคนถ้าเราเก็บได้หมดนะคะ ข้อมูลที่ได้ จะเป็นข้อมูลของประชากร population แต่ถ้าเราไม่สามารถเก็บได้ เราก็จะได้ข้อมูลที่เป็นการสุ่มตัวอย่าง จากกลุ่มตัวอย่างเป็น sample ซึ่งในในจริงๆแล้วเวลาหลัก การเก็บสถิติหรือการคำนวณอะไรเงี้ยค่ะ เรามักไม่ได้ข้อมูลที่เป็น population หรอก เพราะมันกว้างมาก ข้อมูลมันใหญ่มากนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะใช้สมการ regression ที่เป็นของกลุ่มตัวอย่างเป็น sample model นะคะ y hat เท่ากับ b ศูนย์บวก b หนึ่ง x คล้ายกับ y hat เท่ากับ a บวก bx ไหมคะ คล้ายแต่ความหมายต่างกัน x ใน y hat เท่ากับ a บวก bx เป็นอะไรคะ ที่เราทำการบ้านไป เป็นระยะเวลาที่มันเปลี่ยนไป เป็นอนาคตใช่ไหมคะ ที่เราอยากรู้อนาคตว่ากี่ปี แต่ x ตรงนี้ไม่ใช่ x ตรงนี้เป็นค่าที่ส่งผลกับอะไรคะ ผลการพยากรณ์ x เป็นตัวแปรต้น x ไม่ใช่ระยะเวลานะคะ x เป็น independent variable นะคะ แล้ว b ศูนย์กับ b หนึ่งมีความหมายอธิบายความสัมพันธ์ระหว่าง x กับ y ได้ทั้งสองค่านะคะ b ศูนย์ ไม่รู้ใครจะหาเทคนิคจำแบบไหนก็แล้วแต่นะคะ ค่า b ศูนย์กับ b หนึ่งเป็นค่าที่อธิบายความสัมพันธ์